สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงหวยหุ้นนิเคอิวันนี้ กับเหมียวเสี่ยงโชค คำเตือน เราไม่แนะนำให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ไปกันเลย รอบเช้า วิ่งเก้า รูดสอง รอบเช้า เลขเด่นแนะนำวันนี้ชุดที่หนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าหก เก้าเจ็ด และเก้าแปดครับ ชุดที่สอง สองศูนย์ สองหนึ่ง สองห้า สองหก สองแปด และสองเก้าครับ รอบบ่าย วิ่งสี่ ลูดสาม รอบบ่าย เลขเด่นแนะนำวันนี้ชุดที่หนึ่ง สี่ศูนย์ สี่สี่ สี่ห้า สี่เจ็ด สี่แปด และสี่เก้าครับ ชุดที่สอง สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามห้า สามแปด และสามเก้าครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ บ๊ายบาย